คูณความสุข บุกสตูล ดินแดนมหัศจรรย์ สตูล จังหวัดเมืองรองเล็กๆ ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยไปเที่ยวสักครั้ง แต่ขอบอกเลยว่าถ้าคุณไม่เคยไปเช็คอิน คือพลาดมากเลยค่ะ เพราะที่นี่เป็นจังหวัดที่สวยงามสุดๆ หาดทรายสีขาวเนียนละเอียด กับน้ำทะเลใสแจ๋วที่สะท้อนกับแสงแดด ส่องประกายวิบวับสวยจับใจ ทำให้สตูลเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คนรักทะเลไม่ควรพลาดเลยจริงๆ มาสตูลทั้งทีของดีของที่นี่เลยคือทะเลแสนสวยนั่นเองค่ะ มาค่ะเราไปชมของดีของจังหวัดสตูลกัน เราจะพาทุกคนไปชมความงามของธรรมชาติสันหลังมังกร โดยเราเนี่ยนะคะจะลงเรือค่ะ เพื่อเดินทางไปชมความสวยงามของสันหลังมังกรกันกลางทะเลค่ะ โดยสันหลังมังกรเนี่ยนะคะจะขึ้นมาในเวลาที่น้ำลดเท่านั้นค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยนะคะเป็นหาดทรายขาวละเอียด โดยเราเนี่ยจะสามารถเห็นพวกเจ้าปูตัวเล็กตัวน้อย เดินกันอยู่บนหาดน่ารักสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะคะ นี่แหละค่ะคืออีกหนึ่งสิ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมาอย่างแท้จริง จุดต่อไปที่ห้ามพลาด เรามาชมอีกหนึ่งความสวยงามของธรรมชาติ ที่ถูกขนานนามว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติทำให้เกิดขึ้นมาค่ะ ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะคะ นั่นก็คือปราสาทหินพันยอด หรือเกาะเขาใหญ่ที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตราค่ะ ถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่บอกเลยว่าต้องมาให้ได้สักครั้งในชีวิตเกาะหินปูนตั้งอยู่กลางทะเล โดยการที่เราเนี่ยนะคะจะไปชมปราสาทหินพันยอดข้างในเนี่ยนะคะ เราจะต้องนั่งเรือคายักเข้าไปเท่านั้นค่ะ เมื่อเราผ่านเข้าไป เราก็จะได้พบกับอีกโลกที่แสนสวยงาม กับชายหาดเล็กๆสีขาวนวล และสีน้ำทะเลสีเขียวมรกตที่โอบล้อมไปด้วยแท่งหินขนาดใหญ่ รูปร่างสวยงามแปลกตา ทำให้ที่แห่งนี้ดูคล้ายกับปราสาทในเทพนิยาย สวยแบบตื่นตาตื่นใจสุดๆไปเลยล่ะค่ะ เกาะบุหลน เกาะเล็กๆที่สุดแสนจะเงียบสงบ เรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของสายชิลอย่างแท้จริง โดยที่นี่เนี่ยนะคะมีเกาะน้อยใหญ่มากมาย ทั้งเกาะบุหลนดอนที่มีประชาชนอาศัยอยู่ เกาะบุหลนเลที่นี่เนี่ยนะคะจะมีรีสอร์ทแล้วก็มีสถานที่พักผ่อนรวมถึงมีกิจกรรมต่างๆมากมาย แล้วก็บุหลนไม้ไผ่ค่ะ ซึ่งเกาะแห่งนี้นะคะจะรวบรวมเอาไม้ไผ่เอาไว้เยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ โดยเกาะบุหลนเนี่ยนะคะ มาจากคำว่าบุโลค่ะ ในภาษามาลายูที่แปลว่าไม้ไผ่ค่ะ เพราะว่าบนเกาะนี้เนี่ยนะคะ เต็มไปด้วยไม้ไผ่ค่ะ และที่บนเกาะแห่งนี้เนี่ยนะคะ ยังเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ แล้วก็รอยยิ้มที่น่ารักของชาวบ้านที่อาศัยอยู่บนเกาะค่ะใครที่ได้มาที่สตูลต้องแวะมาสัมผัสความงามของเกาะนี้ และที่บนเกาะแห่งนี้เนี่ยนะคะ ยังมีกิจกรรมต่างๆ ให้ทุกคนได้ทำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการดำน้ำตื้น กิจกรรมพายเรือคายักแบบนี้ด้วยนะ สนุกสนานมากๆเลยล่ะค่ะ โอ้ยท้องเริ่มร้องกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ เรามาลองชิมนี่เลยค่ะ ขนมบุหงาปูดา หรือขนมดอกลำเจียกนะคะ ที่เป็นขนมพื้นเมืองของชาวจังหวัดสตูลค่ะ ซึ่งก่อกำเนิดมาร้อยกว่าปีแล้วนะคะ ซึ่งขนมนี้เนี่ยนะคะ จะใช้ในช่วงงานแต่งงานประเพณีต่างๆค่ะ แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยนะคะ ขนมบุหงาปูดะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมคล้ายกับหมอนค่ะ ไส้ทำด้วยมะพร้าว แล้วก็แป้งข้าวเหนียว ผสมด้วยน้ำตาล เกลือ น้ำ แล้วก็กะทิ มีกลิ่นหอมชวนกินมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ และถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้เป็นของฝากนะคะ บอกเลยค่ะ ว่าที่นี่มีของฝากเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนมผูกรัก ขนมสิงคโปร์ และก็ขนมอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ใครอยากได้ต้องแวะมากันเลยล่ะค่ะ บอกแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าที่สตูลเนี่ยนะคะ เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่สวยงาม แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สะกดใจให้คนที่มาสัมผัสต้องหลงรักอย่างแน่นอน ทั้งทะเลสวยฟ้าใส ออกไปใช้ชีวิตกันเถอะค่ะ เพราะว่าเราจะมีความสุขทันทีที่เที่ยวไทย
สุขทันทีที่เที่ยวไทย